คลิปนี้ครับอยากจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆมือใหม่หน้าใหม่ที่กำลังสนใจอยากจะเล่นเกม GT7 กันนะครับ เพราะว่าช่วงหลังๆมานี้เนี่ยดูจะมีแนวโน้มที่จะมีเพื่อนๆหน้าใหม่ เริ่มอยากเข้ามาลองเล่นกันมากขึ้น และช่วงนี้ก็สามารถที่จะหาหนัง Gran Turismo รับชมได้แล้วบน Netflix ครับ บางคนเนี่ยก็ถึงกับว่าหลังจากดูแล้วอินจัดจนรีบตามหาเกมมาเล่นกันเลยทีเดียวฮะ ผมเลยอยากที่จะมาบอกเพื่อนๆก่อนว่าจะต้องเตรียมตัวอะไรกันบ้างกับการที่เราจะได้เล่น GT7 ครับ ก่อนอื่นเลยแน่ละครับว่าเพื่อนๆจะต้องมี PlayStation เป็นของตัวเอง และเป็นรุ่น พี เอส สี่ หรือ พี เอส ห้า ครับ เกมนี้ณตอนนี้ในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะมีในเวอร์ชัน พี ซี นะครับ เพราะว่ามีหลายคนถามกันเข้ามาครับว่าเกมนี้มีให้เล่นบน พี ซี ไหม ผมเองเนี่ยก็อยากลุ้นที่มีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องที่จะสับเครื่องเล่นไปมานะครับ แต่ก็ต้องเข้าใจนะครับว่า Gran Turismo เขาเป็นลูกรัก Exclusive มาอย่างยาวนานของ PlayStation ก็ไม่รู้ว่าอนาคตว่าเขาจะยอมวางมือยอมปล่อยให้ชาว พี ซี ได้สัมผัสกันบ้างหรือเปล่านะ พอพูดถึง พี เอส สี่ พี เอส ห้า ครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีเครื่องมาก่อน นี่คือค่าเสียหายก้อนแรกครับ ผมมีคำแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่งบไม่มากนะครับที่สนใจเพียงแค่เกม GT7 เราจะโฟกัสไปที่ GT7 นะครับ ผมเลือกวิธีซื้อตัว พี เอส สี่ Pro มือสองที่เป็นรุ่นบอร์ดล่าสุดนะครับ ค่าตัวก็ราวๆ หกพัน บาทครับ แบบกลมๆเลย แต่ถ้าใครมีงบเพิ่มอีกสักนิดหนึ่ง ซื้อทีเดียวแล้วแบบอยู่ยาวๆ ช่วงนี้ก็จะพอได้เห็นกับ พี เอส ห้า รุ่นดิจิตอลปล่อยมือสองอยู่ราวๆ หนึ่งหมื่น ถ้วนนะครับ ก็มีพอให้ได้เห็นกันมาบ้างแล้วนิดหน่อยฮะ ค่าเสียหายถัดมาคือค่าตัวของตัวเกมเองครับ โดยผมจะให้เพื่อนๆ มองไปที่เวอร์ชัน Standard Edition ที่รองรับทั้ง พี เอส สี่ และ พี เอส ห้า ไปเลยครับ วันนี้ผมมีแค่ พี เอส สี่ ก็เล่น พี เอส สี่ ไปก่อนครับ อนาคตเนี่ยถ้าเรามีโอกาสได้เครื่อง พี เอส ห้า มาใหม่ ก็ไม่ต้องไปซื้อเกมใหม่ครับ โหลดเล่นได้เลยด้วยเวอร์ชันเดิม แต่อย่าเพิ่งซื้อตอนนี้ในทันทีครับ ให้อดทนรอไปก่อนนะครับ ติดตามการลดราคาของ PlayStation Store ซึ่งผมเองเคยได้เวอร์ชัน พี เอส สี่ พี เอส ห้า เนี่ยมาในราคาประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม บาท และเคยเห็นเวอร์ชัน พี เอส สี่ เนี่ยเหลือประมาณหลัก เก้าร้อย กว่าบาทด้วยครับ หรืออีกทางเลือกหนึ่งคือซื้อแบบแผ่นมือสองเอาครับ ราคาเนี่ยพอๆกับซื้อแบบดิจิตอลเลย แต่ดีตรงที่ว่าถ้าเบื่อแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาแผ่นมาขายได้นะครับ เอาเงินคืน แต่ทีนี้เรามาลองตีเป็นกลมๆครับ ตอนนี้ค่าเครื่อง หกพัน บวกกับอีก หนึ่งพันสามร้อย เข้าไปครับ ต่อมาเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่ PlayStation โปรดทราบเอาไว้ว่าเกมนี้รวมถึงเกมอื่นๆบน PlayStation ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะเล่นออนไลน์กับคนอื่น คุณจะต้องสมัคร PlayStation Plus แบบรายเดือน ในที่นี้เราจะโฟกัสแค่เกมนี้อย่างเดียวแบบที่ผมเคยทำเพราะว่าผมอยากเล่นเกม GT7 โดยเฉพาะครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยโปรที่ถูกที่สุดคือโปรแบบ Essential ที่มีค่าบริการ หนึ่ง เดือนอยู่ที่ราคา สองร้อยสี่สิบ บาท สาม เดือน ห้าร้อยหกสิบ บาท และ หนึ่ง ปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ บาท การสมัครโปรเหล่านี้เนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับว่าเสียขนาดนี้เพื่อเล่นเกมรถเกมนี้เกมเดียวเหรอ มันไม่ใช่นะครับ เพราะว่า PlayStation Plus เนี่ยเขาเป็นบริการเช่าเล่นเกมอื่นด้วยครับ ซึ่งเกมดีๆที่จะได้เล่นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับโปรแต่ละขั้นด้วยนะครับ โดยเขาจะมีแบบโปร สาม โปรด้วยกันคือ Essential Extra และตัวแพงสุดแบบ Deluxe ครับ โปร หนึ่ง ปีเนี่ย สามพันห้าร้อยสามสิบ บาทกันเลยทีเดียวนะฮะ แต่ต้องแสดงความเสียใจต่อเพื่อนๆหน้าใหม่ด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเขาขึ้นราคาทุกโปรซะแล้วครับ อย่างปีก่อนเนี่ยผมสมัคร Extra ไปแบบ หนึ่ง ปี ได้โปรพิเศษมาประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาท แล้วดูตอนนี้สิครับ จากราคานั้นกลายเป็น สามพันเจ็ดสิบ บาทกันเลยทีเดียวฮะ นี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ตอนนี้เนี่ยผมต้องขอตัดสินใจหยุดพักการเล่นแบบออนไลน์ multiplayer ที่เอาไว้สร้างห้องเล่นกับเพื่อนๆได้นะครับ พักไปก่อน เพราะว่าต้องการที่จะลดค่าใช้จ่ายกันสักหน่อยครับ แต่ถึงอย่างนั้นครับ มันก็ยังมีโหมดสปอร์ตที่ทำให้เราสามารถเข้าไปเล่นแข่งขันประจำวัน Daily Race หรือทดสอบจับเวลาออนไลน์ได้ด้วยนะครับ เพียงแค่เราต้องเข้าไปเล่นตามเวลาให้ทันที่ขึ้นมาเนี่ยในแต่ละรอบด้วยนะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยเขาจะสุ่มเซิร์ฟให้เราเข้าไปแข่งขันครับ ดังนั้นเราอาจจะไม่เจอเพื่อนที่กำลังเล่นอยู่ด้วยกันนั่นเอง เอานะ อย่างน้อยมันก็ยังดีแน่ เอาเป็นว่าผมเลือกให้โปรถูกสุดที่ Essential หนึ่ง ปีไปเลยครับ เพิ่มเข้าไป หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ บาทครับ เก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาท นี่คือราคาที่เพื่อนๆต้องเตรียมตัวจ่ายครับ สำหรับคนที่ยังไม่มี PlayStation ครับ สำหรับคนที่มีแล้วเนี่ยผมลบออกให้นะฮะ เหลือเกมและ พี เอส Plus แบบถูกสุดอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาทครับ นี่ยังไม่รวมไปถึงถ้าใครสนใจอยากจะลองแวะเวียนเข้ามาในฝั่งเครื่องเล่น simulator ที่เริ่มตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักแสน ถ้าสนใจอยากลอง อยากจะลองเอาถูกๆ ก็ต้องเลือกเป็นมือสองแบบผมเนี่ยแหละฮะ ก็อยากให้ลองรุ่นที่ราคาไม่สูงดูก่อน เหมือนที่ผมเคยมาก่อน ไล่มาเลยอย่าง Logitech จี ยี่สิบเก้า ครับ ราคามือสองอยู่ราคาแถวๆ ห้าถึงหกพัน ลองเอามาเล่นกันดูนะครับ แต่ก็ต้องดูดีๆหน่อยนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ประเภทนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่อาจจะผ่านการเล่นแบบสมบุกสมบันมาสักหน่อยนะครับ ข้างในก็อาจจะสึกหรอมาบ้างเล็กน้อยครับ ต้องเลือกดูสภาพดีๆ ไปขอลองเล่นดูก่อนซื้อด้วยนะฮะ แต่ถ้าใครไม่จบมีงบไปอีกขั้น ให้มองไปที่ ที สามร้อย ครับ Thrustmaster Feeling เนี่ยจะดีขึ้นไปอีก วัสดุความแน่นของพวงมาลัยก็จะดีขึ้น ซึ่งมือสองที่เคยเห็นเนี่ยก็จะอยู่ราวๆ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ครับ ลำดับถัดไปจะเปลี่ยนจากระบบสายพานสู่ระบบ Direct Drive ที่ผมแนะนำก็คือ Moza อาร์ ห้า ตัวที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนี่แหละครับ ค่าตัวมือสองผมเห็นอยู่ราวๆประมาณ หมื่นห้าพัน ถึง หมื่นแปดพัน นะครับ หากันดีๆนะครับ บางทีเนี่ยยังมีประกันเหลือในราคานี้ก็มี และสุดท้ายที่ผมเคยไปถึงคือ Fanatec ดี ดี Pro ครับ แบรนด์ดังที่เห็นทั่วไปในรายการแข่งรถต่างๆ ค่าตัวมือสองเนี่ยอยู่ที่ราวๆ สองหมื่นแปดพัน ถึง สามหมื่นสองพัน บาทครับ ยังฮะยังยังไม่หมดมีพวงมาลัยแล้ว ของที่ต้องมีคือ cockpit ครับ ที่นั่งสำหรับการใช้งาน เลือกแบบถูกสุดคือใช้แบบ half cockpit ครับ ประหยัดพื้นที่ประหยัดเงินมือสองในราคาราว สองพัน บาท แหมแตกต่างไปในแต่ละยี่ห้อนะฮะอันนี้ และที่นั่งแบบ full cockpit แบบนี้ครับ ทรงแบบที่ผมใช้อยู่นี่แหละฮะ มือสองเนี่ยมองไปกลมๆเลยครับทำใจไปเลยว่าเกิน หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่นห้าพัน ไปเลย แต่ก็ขึ้นอยู่กับวัสดุ cockpit อีกนะครับ ถ้าเป็นแบบโครงเหล็กกล่องเหล็กกลม ราคาก็จะลดลงไปอีกฮะ ฟังมาถึงตรงนี้เริ่มท้อหรือยัง เอาเป็นว่าเราก็ต้องลองตัดสินใจดูครับว่าใจมันรักแค่ไหน ถ้าอยากแค่ชอบเล่นเกมรถชิลๆด้วยจอย ก็จ่าย สามพัน ฮะสำหรับคนที่มีเครื่องแล้ว ส่วนคนที่ไม่มีก็เตรียมไว้เลยสักกลมๆสักหมื่นครับ เครื่องบวกเกม แต่ถ้าก้าวขามาในสายซิมแล้วแล้วก็นอกจากค่าอุปกรณ์แล้วเนี่ย เดี๋ยวผมว่าจะได้เสียค่าซื้อเกมอื่นอีกนะครับ ก็มาเล่าให้เพื่อนๆมือใหม่หน้าใหม่ฟังครับ ลองตัดสินใจกันดูว่าคุ้มไหมครับ เสียเป็นหมื่นเพื่อเล่นเกมพันเดียว หรือถ้าใจมันรักก็ซื้อแม่มันเลยครับ รออะไร ดูสิครับ ภาพเกมรถแบบนี้จะหาได้จากที่ไหนอะบอกเลยนะครับว่า Gran Turismo เจ็ด เนี่ย ถ้าคุณเล่นทุกซอกทุกมุมในเกมนี้จริงๆนะครับ คุณจะหลงรักและจะคิดเหมือนกับผมเลยครับว่า นี่คือเกมรถ เกมรถที่คุณเนี่ยจะไม่เสียดายที่ซื้อเลยฮะ ไม่ต้องกดไลค์หรอก แค่เข้ามาดูก็ดีใจแล้ว ขอบคุณนะ